ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนแกนปั๊มของปั๊มรุ่นใหม่เป็นปั๊มรุ่นเก่านะครับ ก็ลักษณะของปั๊มรุ่นใหม่ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวสายจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ แล้วก็หัวจ่ายน้ำจะอยู่ด้านบนแบบนี้เลยนะครับ วิธีการเปลี่ยนจากปั๊มรุ่นใหม่เป็นปั๊มรุ่นเก่านะครับ ก็ คลายน็อตด้านหลัง 3 ตัวออกก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้น ปรับแกนจ่ายน้ำด้านบนนะครับ ไปทางขวานะครับ ให้ค่อยๆขยับนะครับ แล้วก็ระวังในเรื่องของลูกยางที่เขาอาจจะหลุดนะครับ ตอนขยับ โอเค มันจะอยู่ที่ลักษณะประมาณนี้ครับ เป็นแกนของ ตัวน็อต ด้านนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวสายจะอยู่ ประมาณนี้นะครับ นี่ โอเค อันนี้คือด้านที่ถูกต้องนะครับของ ปั๊มรุ่นเก่านะครับ ก็ ใส่น็อต แบบเดิมได้เลยครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของปั๊มรุ่นเก่านะครับ ก็ จะมีลักษณะประมาณนี้เลยครับ โอเค ขอบคุณครับ